กิจกรรมการทดลองที่ สิบสองจุดเก้า การทดสอบปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน จัดทำโดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ นายสุนิธิแก้วก้อเลขที่ ห้า นายอนวัฒน์แดนนาเพียงเลขที่ สิบเอ็ด นางสาวณัฐกมลทองเสมเลขที่ สิบเจ็ด นางสาวนพวรรณขลิบเงินเลขที่ ยี่สิบสาม นางสาวบงกฎทันยศเลขที่ ยี่สิบเก้า นางสาวบุษราพรศรีเมฆเลขที่ สามสิบห้า นางสาววิชยาดาจันหีบเลขที่ สี่สิบเอ็ด จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อศึกษาการเกิดปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน สอง เพื่อศึกษาทดสอบการเกิดปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน สาม สามารถเขียนสมการการเกิดปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชันได้ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง ถ้วยกระเบื้อง สอง ขวดรูปกรวยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร พร้อมจุกยาง สาม กระบอกตวงขนาด สิบมิลลิลิตร สี่ แท่งแก้วคน ห้า ตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมและตะแกรงลวด สารเคมีที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง น้ำมันพืช สอง สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สองจุดห้า โมลต่อลิตร สาม เอทานอล สี่ น้ำกลั่น เพื่อนๆพร้อมที่จะไปรับชมวิธีการทดลองของเราหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำกิจกรรม หนึ่ง ผสมน้ำมันพืช สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ และเอทานอล หนึ่งมิลลิลิตร ในถ้วยกระเบื้อง หลังจากนั้นสังเกตลักษณะของสารผสม สอง ให้ความร้อนและคนตลอดเวลาจนสารในถ้วยกระเบื้องเกือบแห้ง จากนั้นตั้งไว้ให้เย็น สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สาม เทสารที่ได้ลงในขวดรูปกรวย เติมน้ำกลั่นลงไป ห้า มิลลิลิตร ปิดจุก เขย่า สังเกตการเปลี่ยนแปลง เราไปชมภาพการทดลองกิจกรรมกันเลยค่ะ
สรุปผลการทดลอง น้ำมันพืช สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ สองจุดห้า โมลต่อลิตร และเอทานอลทำปฏิกิริยากับความร้อนเกิดเป็นสารใหม่ที่มีลักษณะคล้ายขี้ผึ้ง หลังจากนั้นนำสารที่เกิดขึ้นมาใหม่ผสมเข้ากับน้ำกลั่น จนเกิดเป็นสารใหม่ที่มีลักษณะเป็นฟองลื่นคล้ายฟองสบู่ เรียกปฏิกิริยานี้ว่าปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน
คุณครูผู้สอน ครูเฉลี่ยหาญเชิงชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุภโชคเข่งแก้ว